เก็บบักขามพี่น้องเอ้ย ขามโอ้หลายพี่น้องบักขาม โลนเองพี่น้องบักขามโลนเอง โลนเอง ขามโลนเองพี่น้อง อ่ะ หลายครับพี่น้อง คุณโลน โอ้ยตัวน้อยไง โลนพี่น้องคุณ โลนเองนี่พี่น้องไม่ได้สั้นยากเลย ลมพัดแห้งหลาย คุณ โอ้ยคุณน่ะโลนลงพี่น้องเอ้ยเสียดาย เต็มอยู่ในป่าแห้งคัก อ่ะมาเก็บบักขามพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เก็บบักขามสมไว้ถ้าใส่ต้มปูโอ้ยโลนเต็มดินอยู่พี่น้อง บักขามปลาพี่น้องเอ้ยบักขาม โลนเองนี่พี่น้องบ่ได้สั้นนี่ ลมพัดแห้งขามโลนพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เต็มดินอยู่พี่น้องเก็บไปไว้ถ้า ใส่ต้มปูต้มปลาพี่น้องบักขามหายากพี่น้องยามนี่ อ่ะได้ถุงพายหนึ่งพี่น้อง คุณพี่น้องโลนจนเบิดสู้หมากนี่พี่น้อง
กูรู้แล้ว มันเสียแล้วนะ
มีจักหมากเลยพี่น้องทั้งต้นมันโลนลงมา ลมพัดพี่น้องโลนลงจนเบิดเลย พี่ไม่อยู่ขี้ดินพี่บัดที่นี่ โลนคักโลนเนี่ย เสียดายพี่น้องเก็บเอา เดี๋ยวก็เน่าหิมมือซื้อพี่น้องเสียดาย ไปปอกเอาในไว้พี่น้องเลย
โอ้พ่อเรียกว่าเป็นสีมันละ
ปอกในออกพี่น้อง ขามพี่น้อง
ตายง่าย
เก็บบักขามพี่น้องเอ้ย ขามโอ้หลายพี่น้องบักขาม โลนเองพี่น้องบักขามโลนเอง โลนเอง ขามโลนเองพี่น้อง อ่ะ หลายครับพี่น้อง คุณโลน โอ้ยตัวน้อยไง โลนพี่น้องคุณ โลนเองนี่พี่น้องไม่ได้สั้นยากเลย ลมพัดแห้งหลาย คุณ โอ้ยคุณน่ะโลนลงพี่น้องเอ้ยเสียดาย เต็มอยู่ในป่าแห้งคัก คุณน่ะพี่น้อง คุณน่ะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ขาม
ออกแม่ท้อง
ได้
เป็นยังไง
ถุงหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ถุงหนึ่งแล้วเมียแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวใส่ละ ได้บักขามไหมละมื้อนี้ กลัวนะอีขามกันนะ กลัวนะขามกินพี่น้องเอ้ย เขา เอ่อบักขามเปียกพี่น้องเอ้ย เปียกขามเปียก ร้อนในบักขามพี่น้อง ร้อนในบักขามฟิงแดดย่ำมื้อเช้าหนาวหลาย อ่า เอาไว้ถ้ากิน ยามบ่มีพี่น้อง มะขามเปียก กลัวนะอีขาม ก็ อ่าบักขามเปียกพี่น้องเอ้ย ขามเปียกขามเปียก ร้อนในบักขามพี่น้อง ร้อนในบักขามฟิงแดดยามมื้อเช้าหนาวหลาย อ่า เอาไว้ถ้ากิน ยามบ่มีพี่น้อง มะขามเปียก